ผมทนายครับพูดคุยครับ
ต้องหาคนร้ายให้ได้ แล้วคนร้ายไม่ได้ต้องเกิดจากตามกฎหมาย
ก็ตอนนี้อาการน้องยังทรงตัวนะคะ ก็ยังนอนอยู่ในห้อง ICU ค่ะ
ครับยังไม่รู้สึกตัว ครับแต่แนวโน้มดีขึ้น ครับ
ก็อยู่ในภาวะปกติอยู่ค่ะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แต่ก็เราก็ยังไม่วางใจเพราะว่าน้องยังไม่ได้รู้สึกตัวเลย ค่ะยังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่อาจจะ ต้องรอพักฟื้นสักระยะหนึ่งแล้วก็รอความ ทางคุณหมอลงความเห็น ครั้งหนึ่งก็ พยายามมาหาข้อเท็จจริงให้น้องนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะมาหาความยุติธรรมให้น้อง ค่ะ ก็ฝาก พวกพี่ๆช่วยติดตามเรื่องนี้ด้วยต้องการความชัดเจนแล้วก็ สอบพยานแล้วก็สอบ ข้อเท็จจริงต่างๆให้มันกระจ่าง มากกว่านี้เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ร้อนใจเหมือนกันเพราะว่า น้องตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกตัวเพราะว่าเขา ก็สาหัสเหมือนกันนะเนาะ ค่ะ
ก็อยากให้ความจริงปรากฏนะครับต่อสาธารณชน ไม่อยากให้เรื่องเงียบยังไงก็ฝาก ท่านสื่อมวลชนนะครับช่วยติดตาม ข่าวเป็นระยะระยะครับเพราะ หลายๆเคสแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วเรื่องมันจะเงียบ
เหตุการณ์เนี่ยมันคือลักษณะเดียวกันนะฮะก็เลยวันนี้ก็ มาแจ้งความในฐานะที่คุณพ่อคุณแม่เขาเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของน้องเนี่ยอยากจะให้เจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการหา ผู้กระทำความผิดมาลงโทษแล้วเรื่องนี้นะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ย ทางด้านพรรคก้าวไกลเนี่ยก็อาจจะมีตั้งคณะกรรมการในสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมา เพื่อติดตามเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเรื่องนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหวนะครับก็อยากฝากน้องยอมนะครับในฐานะสื่อมวลชนเนี่ย ช่วยตามด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อกับแม่ของน้องนะครับก็ฝากไว้ที่นี้นะครับ คือวันนี้ผมมาแจ้งความกรณีที่
ไม่ตรงนี้ไม่ได้แจ้งความ
รู้เดี๋ยวให้เขาประสานกับทางด้านร้อยเวรครับ ก็เดี๋ยวรอตรงนี้เนาะ
ไปแจ้งให้เขาบอกว่าไปบอกไว้เลยว่าจะแจ้งความคดีเด็กถูกยิงนะ เขารับคดีหลักเป็นคดีอะไร
พยายามฆ่า
พยายามฆ่า
รับไว้แล้ว
คือรับจากอะไรเอ่ยรับจากการตรวจที่เกิดเหตุ
ก็คือวันเกิดเหตุเขาก็รับแต่เป็นเลขคดีเป็นพยายามฆ่า
รับเลขคดีไว้จากการตรวจที่เกิดเหตุโอเคโอเค
รับ ใช่แต่เอาเป็นสารวัตรสืบเป็นผู้กล่าวหาหลักก่อน
อ่าอ่า อ่า
เพราะว่าทางเจ้าทุกข์ยังไม่ได้มา
อ่า
แต่เดี๋ยวผมก็สอบแค่คร่าวๆ
อ่า
หรือว่าพี่อาจจะมาเพิ่มเติมในวันที่ทางรองผู้กำกับคือรับในนามรองผู้กำกับหัวหน้างาน
เขาไม่ได้ตั้งคณะทำงาน
ก็รับไปให้เลย ตั้งแต่ต้องรับไว้ก่อน
ตั้งเข้าใจ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาอาการ
เข้าใจเข้าใจ
หรือว่าถ้าพี่มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมพี่จะมาพบ
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวต้องฟังผู้เสียหายเขาเราจะไปเติมไม่ได้
ได้
เราต้องฟังทนายความ
เดี๋ยวคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยว
เราเพียงแต่ที่ต้องการให้มาให้เห็นว่า เขากลัว ว่าจะมาทะเลาะกับตำรวจประเด็นก็คือสิ่งที่เรามาหาเนี่ยก็คือเราต้องการพาผู้เสียหายเนี่ยมาให้เกิดความมั่นใจนะฮะแล้วก็ เกิดความเป็นธรรมกับเขา แล้วก็ให้เพราะว่ามันกลายเป็นคู่บาดหมางกันใช่ไหม มันไม่ถูกเราต้องตัด ความเป็นคู่บาดหมางให้ เร่งกระบวนการสอบสวนให้เขาเพื่อโปร่งใสให้เกิดความเป็นธรรมถามว่าคนนี้คือใครคนนี้คือใครนะในสำนวนนะ แต่พอช่วงนี้เขาให้ฝ่ายสืบสวน เป็นผู้เสียหายก่อนนะมันก็เลยเป็นมันโอเคมันเป็นการเปิดคดีที่เข้าใจ นะครับทนาย
ครับ
ไปก่อนนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณมากครับ
เชิญเลยเชิญเลยแล้วได้ข่าวอะไรก็บอก
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
จะอยู่ก็ได้นะ เราขึ้นไปลงคะแนน เราต้องไปกดคะแนน